ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ครับผมผมใครผมชื่อ mr.binggo castinggamer นะครับผมวันนี้ครับผมเราก็จะมาเล่นเกม Piano Tiles กันครับผมวันนี้ครับผมเอ่อ ทำอะไรดี อ่ะ ว่างๆก็มา cast เกมนี้ครับผมโอเค เอาก่อนเอาก่อน กำครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมก็จะไปเล่น Canon Lock ดีกว่าครับผม ครับผมโอเคเข้าไปเลย เอ่อผมจะเล่นแบบเงียบๆหน่อยครับผมเพราะว่า ไอตอนนี้ครับผมผมเปลี่ยนที่ cast เกมใหม่แล้วครับผม ผมมาอยู่ในห้องส่วนตัวของผมครับผม โอเคครับผมเสียงผมอาจจะเบานิดหน่อยครับผม เอาเฮ้ยลืมเบาเสียง ลืมเบาเสียงเกม ใช่ไหม ครับผม ตอนนี้ก็ผมผมก็ ไม่ค่อยมีเวลาได้พูดกับผมอาจจะเงียบๆไปนิดนึงครับผม โอเค เอ้า แปลโอเค กด ผมนี่ฮาเลยครับอืม เฟียวซะงั้น What the fuck ไปไปไปเลยไม่เอาไป กดผิด ตัดแป๊บ ตัดดิเอ้ย ตัด อากลับมากระต่อผมเมื่อกี้ผมไปปิดไอ้บ้านั่นมาโฆษณาบ้าบ้าบ้า บานานาบ้าอะไรไม่รู้ แอนโปเตโต้ด้วยโอเคมาแค่นอนล็อกต่อ ผมเล่นกากแน่นอนครับผมจากนี้ โอ้ย อันนี้ครับผมผมไม่ถนัดครับผมเพราะผมนอนเล่นครับผม ผมไม่ได้ยืนเล่นครับผมผมนอนเล่น โอ้ เปลี่ยนดีกว่าครับ ผมไปเล่นมูสเอ้ยไปเล่นฮอดีกว่า beginner พอครับผม
Don't believe me, just watch.
Fuck you โฆษณาไอ้บ้าเอ้ยโอ้ อ่ะครับผมกลับมากันต่อครับผมเราก็จะไปเล่นต่อเลยครับผม ก็จะไปเล่น beginner ต่อโอเค โอ้ย เอาความที่จริงก็ผมมาเล่นยากจริงๆครับผม ผมก็เล่นเอ่อ แบบ นอนเล่นด้วยอ่ะ ไม่อยากยืนด้วย เราจะเล่นอะไรดีครับ เอ่ม จะพักคลิปดีไหม ไม่ใช่พักคลิปดิจะปิดคลิปดีไหม เอาเล่นสักด่านดีกว่าเอาแค่นอล็อกนี่ผมชอบ ไม่ จะจับป่วย ฟรีด้วยมีฟรี เสียงเป็ด ขอเป็ดหน่อยเพื่อน เป็ดด้วย เป็ดที่ เสียงเป็ด อยากทีเป็ดเว้ย หัวร้อนเลย เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคใครชอบอย่าลืมกดไลค์ช่องมั่วอย่าลืมกดซับนะวันนี้ขอขอบคุณมากครับ